เครื่องสำอางอารอนให้ใครคะ
อารอนเป็น อาร์ อาร์ ก็ต้องอาเดอก่อน
อ่า
อาเดอ
ใครๆเขาเรียกผมน้อง
อารอนให้อาเด๋อเลยนะอาเด๋อประจำไว้นะคะ
อาเดอคนอายุมาก
อาล่อน
อาหารปลาซีพีอันนี้สูตรพิเศษเลยให้ใครดีคะ
พี่เท่งแหละ
พี่เท่งมารับผิดชอบอาหารปลาซีพีไปเลยร้านแว่นตาหอแว่นค่ะ
เลือกให้ตัวเองแล้วกัน
อ่าเลือกให้ตัวเองร้านแว่นตาหอแว่นนี่ของคุณเอิร์ธนะคะ
อาตัวเอง
มัม
มัมพี่ตั๊กเรียก
ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกจะบอกว่ามัมมารูโจ้ก็อร่อย
อะไร อ๋อ ให้พี่หม่ำอ่า
ก็ต้องพูด
มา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 
พี่มัม
มัมมารูโจ้ให้คุณหม่ำไปและสุดท้ายซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณก็ต้องเป็นของคุณ
รูโจ
ใครดีครับ
นี่
อาเดนนี่เขาเลือกให้
คุณแดนนี่นะ
เปิด
เปิด
คะเริ่มจาก
จากอันไหนก่อน
อาลอน
อารอน เริ่มจากอารอนมาลุ้นกันนะคะว่าระเบิดทั้งหมดเรามีเยอะมากเลยสิบกว่าลูกให้ใครบ้าง
อารอนนี่ก็ของลุงเด๋อนะครับ
สอง แค่สอง
เออหรือว่าที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ต้องมีครูแน่เลยนะเวลา
เออพอยืนยืนไม่ได้
เวลาโยนเปิดแล้วจะต้องเป็น
มามารุโจ้
มามา มา
ครับครับ
มามารุโจ้
มารุโจ้ ไปไหนอะจะเปียร์แชร์เหรอ
ก็ยังก็ยังไม่เปิดเลย
โอเคเปิดเปิดเปิด
อ๋อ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 เปิดเปิด
เออ
มารุโจ้ค่ะ
ของคุณหม่ำครับ
สอง
เอ๊ะแกหลบไหนมาเลยที่ตรงนี้แรงเหลือเกินว่ะ
เออตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้
ไหนลองดูสิ
ไม่เป็นที่คนนะมั้ง
เออ เห็นไหม
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เอาร้องดิร้องดิ อ่าอ่า อ่า เห็นไหม
เอ้ยน่าเป็นห่วงเว้ย
แล้วเล่นแล้วเล่นกันหมด
เออสองเองไม่เยอะเท่าไหร่
เล่นกันหมดทุกคนแล้วเลยไม่ได้เล่นกัน
เหรอ อะไรต่อคะ อาหารปลาซีพี
อันนี้ของเขา
น้องเขา
เออมั่นใจอยู่อย่างนี้นะ
รอเล่น
รอรอเล่นอยู่
อ่าเห็นไหม
เออไม่น่าเชื่อไหม
ไม่นึกเลยเห็นไหมเป็นยันพระเอก
โอ้โห
อะไรกันเนี่ยทำไมได้เท่ากันหมดเลยสองเหมือนกันนะคะ
เอาละ ถือว่าดมยาดมเลยอ่ะ
เหลือ เหลือหอไว้กับซาตินอะไรดีครับ
ใคร โอ้หอแว่นกับซาตินเนี่ย ของเอิร์ธ
ของเอิร์ธ
อ่ะเด้อ
ยัง อันตอนนี้ออกไปเท่าไหร่พี่สองสองสอง
มาดูซาติน
อันนี้แน่นอนเลยต้องเหลือหกซาตินเนี่ยใครเลือกไว้เนี่ยของใครเนี่ย
ของคุณนั่นแหละ
ของคุณแดนนี่
ของผมเหรอ
อ่า
อ้าวดึงไปเลยตรงนี้ไม่มีไม่ไม่มีกระเด้งกระเด้งไปมาก็ได้
อันนี้ก็ต้องเหลือว่า สอง
เหลือหก
สี่ หก
ตอนนี้นะคะคุณแดนนี่มีหกคุณเต๋อคุณเท่งคุณเอิร์ธคุณหม่ำมีคนละสองและ
เสียเสียเลย
คุณตั๊กมีหนึ่งอ้าวเดี๋ยวรู้ว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิดสักครู่ค่ะ
ต้นไม้ถ้าราก
เอิร์ธณัฐนันท์ก็จะมาถอดสลักระเบิดในช่วงนี้
ครับ
ครับ
โดยกติกาของเราง่ายๆนะคะถ้าเข้าตู้แล้ว ออกมาไม่โดนระเบิดไม่โดนแป้งนะคะรับทองหนึ่งบาทจากไอศกรีมวอลมอบให้ไปเลยครับ
นั่นให้ดูตอนนี้ให้ดู
นะคะซึ่งวันนี้คุณเอิร์ธมีสิทธิ์ที่จะได้ทองถึงสองครั้งนะคะเพราะมีระเบิดสองลูก
ให้ดู
อ่า
นะคะแต่ถ้ากลับบ้านไปตัวเปล่าเล่าเปลือยหล่อเหลาเหมือนตอนที่มาเครื่องเสียงไปอีกหนึ่งชุดมอบ มาเอามาดูป้ายทั้งหมดของเราสิบห้าแผ่นป้ายมาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่านี่ รวยแล้วจ้า สไลด์ไง น้ำยาล้างจานสไลด์
ใครเอ่ยใครเอ่ย
นะ
ใครเอ
สอง่
ย
เข้ามาก่อนเลย
มาเลยฮะขอเชิญคุณพงศักดิ์
ถูกแล้ว คุณเอิร์ธต้องเป็นคนเลือกสลักระเบิดค่ะว่าจะเอาสลักอันไหน
ไม่ต้องมาผลักผมแล้วอ่ะ เข้าไปในตู้เถิดน้องแก้ว เข้าไปเลยแล้วเดินนี่ นับหนึ่งถึงสาม
เดี๋ยว ฉันไม่ได้ชื่อพงศักดิ์ไง
เบอร์สองแล้วกันครับ
ฮะ
เบอร์สองแล้วกัน
เบอร์สอง
เบอร์สองถ้าพร้อมแล้วนะพร้อมพร้อมกันเอาหนึ่ง
นะ
สอง สาม
มาเถอะนะก็ไล่แม่มา โอมาเถอะนะก็ไล่แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่วันไหนเธอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆ
มีคนบอกว่าคุณเท่งเป็นง่อยเหรอ
ตามจังหวะเลยวันไหนเขานึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้า
อ๋อเหรอ
แล้วเดิน
มาไวไว
เดินเดินต่ออ่ะแล้วเดินต่อ
นะคะเลือกต่อเลยค่ะ ไหนดี
เจเพลสเลย
ชั้นในชายเจเพรสก็บอกว่าสบายหนุ่ม หนึ่ง
ใครเอ่ย
อย่าเพิ่งดีใจมีบัว
อีกหนึ่งแผ่นป้ายคุณเอิร์ธครับหาเพื่อนคุณหม่ำ อะไรดีครับ
หนึ่งค่ะ
โกปิโก้ฮะ
กอปิโก้ Coffee Candy รสกาแฟ
โกปิโก้
หนึ่งสอง
ไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นอยู่แล้วว่าอยากจะไปใหญ่
ถ้าเขาหลอกก็อย่ามาง้อกันแล้วขวัญ
แน่รอเลย
เมื่อกี้เนี่ยเข้าพิษคิวไปนิดนึง
เออไปเลยสลักอันไหนดี
เหลือหนึ่ง เหลือสามเหลือสี่เหลือห้าเบอร์เลยครับ
อะไรดี
สามแล้วกันนะสาม
สาม
หนึ่ง สองสาม
อ่ะเลือกต่อเลย
อาฉลามอ่ะ
เครื่องดื่มฉลามบุกสู้ชีวิต
ใครเอ่ย
เดิม
ใครเอ่ย
เห็นไหมเชื่อผมไหม
เออไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะเออ
เออ เอางี้มั่นใจว่าเบอร์อะไรครับ มั่นใจเบอร์ห้ากล้าเข้ากับพี่เอิร์ธหรือเปล่า กล้าเชิญเลยครับอ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องอะไรคะจากเพชรบุรีเนี่ยน้องอะไรเนี่ย
อ้อยค่ะ
น้องโอ้น้องอ้อย
โอ้ย อ้อยท่อนนี้ไม่ใหญ่จริงนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
อะไรเบอร์อะไร เบอร์ห้า น้องอ้อยเขาบอกเบอร์ห้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
นี่แล้วตอนนี้เข้าไปคู่กันดีเลยพี่อ้อยกับเอิร์ธเอาอ่างทั้งคู่เดี๋ยวก็
อ้อยกับเอิร์ธ
ได้
รู้
เริ่มนับเลยครับหนึ่งสองสาม
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวันใครบ่นถึงฉันที่จามฮัดเชยฮัดเชย
โอ้ย
โอ้โหนี่ใจหายเลยสิอันนี้จากไอศครีมวอลมอบทองหนึ่งบาทให้คุณเอิร์ธค่ะ อ่า
แล้วคนนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ส่วนน้องอ้อยเดี๋ยวไปเบิกไอติมวอลหีบหนึ่ง
นี่เลย นี่เลย
ไหนอะ
ได้สร้อยใช่ไหมมานี่เลย
เออ ไปไหนอะ
มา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  มาแล้วก็ไป
มาอะไรอะ ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ายอะไรต่ ครับ
อะไรดีคะ
อ่ะอ่ะโอโม่อ่ะอ่ะ
อะไรดี พัฒนาสำหรับการซักด้วยมือต้องโอ
พี่
หนึ่ง สอง
เอิร์ธเอิร์ธ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องเสียใจเอิร์ธมีเพื่อนร่วมอยู่ด้วย
มีบวก
เชื่อแล้ว
ต้องเลือกเพื่อนอีกคนหนึ่ง
รีวอง
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคราวหน้าคราวหลังผมว่าปีใหม่แล้วผมว่าขยายตู้นะครับ
ทำไมมันเยอะเงี้ย
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับอะไรนี้ครับ
กับตันลอง
ห้าหนึ่ง
โอ้โหสนุกแน่นอนครับวันนี้
สอง
พี่ครับพี่พี่ผมว่าเราปิดรายการแล้วเข้าทั้งหมดเลยดีกว่าครับ
เอาเว้ย ฮะ ขาดพี่ตั๊กคนเดียวแล้วครับ
ไอลี่
ไปฉันไปด้วยคนไปไปด้วยคนไปฉันไปด้วยคน ไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นอยู่แล้วก็อยากจะไปใหญ่
เข้ากันให้ทั่วทั่วเบอร์อะไรดีเบอร์อะไรดีคะ
อ่ะสี่อ่ะ
ทางนู้นครับทางนี้ครับ
เบอร์สี่ค่ะ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันถึงได้จำอยู่ได้ตลอดวันจนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงจามฮัดเชยฮัดเชย
เราจะเต้นกับเขาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวไอศกรีมอมอบทองหนึ่งบาทให้คุณอาร์ตค่ะ
เอาเฉลยเฉลยเฉลยก่อนเฉลย
เฉลยว่า
เบอร์หนึ่งอะไรดี
แผ่นป้ายต่อไปอะไรครับ
พี่ไม่อยากโดนพี่เป็นไรไม่รู้อากาศแพ้
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อ
ไหล
อ๋อไลน์นะครับมาคุณเดลลี่ อ่าคุณเอิร์ธ
หายใจลึกๆนะ
น่าเกลียดจังเลยเหมือนอะไรก็ไม่รู้
แหม มันโดน โอ้โหไม่พายเรือมา
นี่นี่น้อง น้องน้องจะได้บุญขอน้องเสียสละได้บุญขอ
แสนแสน
ตอนนี้เราได้ถอดเสื้อผ้าหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเลยนิดนะคะทนไม่ได้เลยค่ะเป็นผู้ชายที่ท้องลายค่ะ
พร้อมแล้วทุกคนนะครับเตรียมตัวเฮ้ยบังกล้องเขา พร้อมแล้วเริ่มนับครับหนึ่ง สองสาม